Oh no, my Hafu! Oh no, my PC so lag. Oh no, Hafu! ถ้าโน้ตบุ๊กคุณ lag คุณแบบนี้ ไม่ถูกใจสายฮาฟูบอกผม เดี๋ยวจัดให้ ไป ลุยกันเลยฟูอันดับแรกนะฮะฟูฮะ ต้องมาดูเช็คสเปคก่อนนะฮะว่าคอมพิวเตอร์ของเรานั้นใช้สเปคอะไรอยู่นะครับ อาการเมื่อกี้นะครับ เหมือนเป็นอาการแรมไม่พอนะครับผม เพราะว่ามันเกิดการโหลดข้อมูลที่ขาดช่วงเป็นพักๆนะครับ กระตุกกระตุกบ้าง ภาพค้างบ้าง เนื่องจากข้อมูลที่ไหลยังไม่ต่อเนื่องนะครับผม ก็มาเช็คสเปคแรมก่อนเลย เปิด CPU Z ขึ้นมานะครับ ว้าย มาดูสิเนี่ย แรม DDR3 เป็น Single Channel ด้วย แถมแค่2จิกเท่านั้น โอ้โห มันจะไปพอได้ไงล่ะครับฮาฟู เราตกลงกันว่าเราจะเปลี่ยนแรมใช่ไหม ได้ เดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยนแรมให้ดูนะครับ เครื่องนี้เป็น Acer Aspire V3 471G นะครับผม ผลิตเมื่อปี 2013 นะครับผม 12 ปีที่แล้วนะครับ เอาล่ะ โอเค เดี๋ยวจะมารื้อกันนะครับผม โดยการถอดฝาหลังนะครับผม แรมนะครับ เครื่องนี้นะครับจะอยู่ตรงฝาหลังบริเวณนี้นะฮะ มา เดี๋ยวเราจะมาถอดกันนะครับผม บางคนอาจจะใช้ไขควงหรืออะไรก็ตามแหลมๆนะครับ ก่อนอื่นเลย การที่จะทำอะไรทุกครั้งนะครับ ให้ตัดไฟก่อน เพื่อความปลอดภัยของอุปกรณ์นะครับผม ก็ต้องถอดแบตออกก่อนนะ ดันตรงสวิตช์นะครับ สวิตช์สีส้มนี้นะฮะ ดันออกแล้วก็เปิดแบตออกมานะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็ทำการถอดแบตเตอรี่ออกเพื่อความปลอดภัยของตัวอุปกรณ์เองนะคะ เราจะถอดฝานี่ออกนะครับผม นี่ฝาชิ้นนี้ โอเค ได้ทำการถอดฝาหลังออกแล้วเรียบร้อย นี่คือแรมนะครับผม ส่วนนี้คือฮาร์ดดิสก์ซึ่งตัวนี้เป็น Solid State นะฮะ Kingston SATA เนาะ นี่ตัว SATA อันนี้คือตัว Wireless Card นะฮะ ตัวรับสัญญาณ Wi-Fi ส่วนนี้คือแรมของเรา เราก็จะทำการถอดออกด้วยกัน นี่นะฮะ มันเป็นสปริงล็อกเอาไว้อย่างนี้ นี่ แค่ทางออกมันก็จะบึ้งออกมาแล้วนะ โอ้ Hynix 2 จิกนะฮะ bus 1,300นะครับผม 1333 นั่นเอง น้อยมาก มา เราทำการเปลี่ยนกันเลย ซูมแรมตัวใหม่ของเรานะครับ Kingston HyperX นะฮะ ความจุอยู่ที่8จิกนะครับ bus 1,600 นะครับผมตัวนี้นะฮะ สาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงขยับ bus ออกมา เรารู้แล้วเหรอว่าโน้ตบุ๊กของเรานั้นรองรับ bus 1,600ไหม ผมก็ไปศึกษาหาข้อมูลมา ก็พบว่า CPU นี่เครื่องนี้เป็น i7 นะฮะ 3630QM นะครับผม รุ่นนี้นะ มันสามารถรองรับได้ถึง bus 1,600นะครับผมไปเช็คในเว็บไซต์มาแล้ว มันรองรับได้นะครับผม คิดเหรอว่าแค่ตัวเดียวมันจะพอ ผมมีตัวที่ 2 ครับ พามพามสองตัวรวมกันกลายเป็น 16 จิก bus 1,600ครับผม จากเมื่อกี้เท่าไหร่นะ เมื่อกี้2จิก 2 จิก bus 1,300กลายเป็น 16 จิก bus 1,600โอ้โห ใส่เลยพี่น้องใส่เลย เรียบร้อย เท่านี้โน้ตบุ๊กเราก็กลายเป็น 16 จิกแล้ว เย้
โอ้ฮาฟูฮาฟูดูฮาฟูฮาฟูไม่ lag แล้วนะครับเชดดู นี่โอ้ไม่ lag แล้วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ด <laughs> วู้ไปเลยฮาฟู